ก็ต้องเตือนสติกันแต่ว่าเหตุการณ์นี้อาจจะไม่ทันแล้ว
ค่ะ
คุณลุงคนหนึ่งอายุ 63 ปีครับก่อเหตุบุกไปยิงสาวชาวสปป.ลาวอายุ 42 ปีซึ่งเป็นสาวร้านคาราโอเกะยิงถึง 14 นัดคุณผู้ชมสาเหตุคือรับไม่ได้คือลุงเนี่ยไปเป็นลูกค้าแล้วมารู้ทีหลังว่าสาวคนนี้มีสามีอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจังหวะที่จะยิงเนี่ยผู้หญิงคนนี้พยายามร้องขอชีวิตแต่เมื่อสิ้นเสียงร้องขอลุงคนนี้ระดมยิงนับไม่ถ้วนครับ
โถเลย มา มา
นี่เป็นวินาทีก่อนก่อเหตุนะครับนายทวีอายุ 63 ปีเห็นไหมฮะชักปืนออกมาแล้วบอกมาเลยมึงมาเนี่ยคือจะยิงใส่นางสาวปูเป้เป็นหญิงชาวสปป.ลาวอายุ 42 ปีซึ่งเป็นสาวร้านคาราโอเกะในร้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดพัทลุงนะครับ คือปูเป้เนี่ยพอเจอนายทวีก็รีบวิ่งหนีไปซ่อนตัวหลังร้านนายทวีจึงเดินตามเรียกให้เปิดประตูออกมาคุยกันแต่ปูเป้ไม่ยอมทวีก็เลยชักปืนยิงหมดแม็กแล้วใส่กระสุนไปใหม่ก่อนจะปีนเข้าไปในห้องจากนั้นพนักงานในร้านได้ยินเสียงผู้หญิงคนนี้นะฮะก็คือปูเป้เนี่ยร้องขอชีวิตบอกว่าอย่ายิงน้องยอมแล้ว แต่ปรากฏว่าสิ้นเสียงของผู้หญิงก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัดก่อนที่นายทวีจะขับรถหลบหนีไปเหตุการณ์นี้ครับตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบนะฮะพบว่าปูเป้เนี่ยถูกยิงเข้าที่ตัวและหัวมากถึง 14 นัดคุณผู้ชม โอ้โหโหดเหี้ยมมากๆจากการสอบถามเพื่อนร่วมงานทราบว่าปูเป้เนี่ยมีสามีมารับมาส่งที่ร้านเป็นประจำแต่พักหลังนายทวีผู้ก่อเหตุเนี่ยมาเป็นลูกค้าแล้วก็มาติดพัน มักจะให้เงินปูเป้ใช้อยู่บ่อยครั้งแต่ 4-5 วันที่ผ่านมาได้ยินเสียงปูเป้ทะเลาะกับทวีบ่อยลักษณะเหมือนกับจะขอเลิกแต่ฝ่ายชายไม่ยอมแล้วเพิ่งมารู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีผัวแล้วอีกจนกระทั่งทวีผู้ก่อเหตุขับรถมาหาที่ร้านเพื่อเคลียร์แต่ปูเป้วิ่งหนีไปซ่อนตัวสุดท้ายก็ถูกยิงเสียชีวิตครับ
ขยับประตูมันก็เรียกน้องปูน้องปูเปิดประตู น้องเขาก็ไม่เปิดมันก็ยิงเลย ยิงผ่านประตู ใช่ยิงจนหมดแม็ก พอมันยิงหมดแม็กต้องหลุดอ้อมไปข้างหลังเห็นแต่มันปีนขึ้น กำแพงเข้าไปหาน้องยิงอีก3 หรือ 4 นัดนี่แหละ
แต่ตอนนั้นน้องเขาพูดว่ายอมแล้วอย่ายิงอย่ายิงใช่ไหม
ยอมแล้วค่ะว่า
คือปูเป้เนี่ยก็ร้องขอชีวิตแล้วนะฮะว่าอย่ายิงอย่ายิงแต่ทวีนี่คือเหมือนกับเลือดขึ้นหน้าเลยนะฮะขณะที่นายนิยมอายุ 59 ปีครับเป็นสามีของปูเป้ผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถมาส่งปูเป้ที่ร้านก่อนจะขับรถกลับบ้านและจะมารอรับหลังเที่ยงคืนเป็นประจำแต่มักจะไม่แสดงตัวว่าเป็นสามีเพราะว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้าร้านคาราโอเกะรู้ว่าปูเป้มีแฟนเนี่ยก็จะไม่เรียกมานั่งดื่มไง
ค่ะ
เดี๋ยวภรรยาเนี่ยก็จะไม่มีลูกค้า แต่ก็ไม่คิดว่าเมียตัวเองจะมาถูกลูกค้ายิงเสียชีวิตคาร้านแบบนี้ครับ
ปกติผมมาเพราะช่วงหลังแกไม่มาแกว่าคือลูกค้ามัน ถ้ามีแฟนอะไรลูกค้ามันไม่นั่นอยู่
แล้ววันนี้อะคะวันนี้เราได้
วันนี้ผมไม่ได้มา
แล้วได้โทรหากันไหมอะคะ
โทรหาพวกโทรหาก็หายไปเลย
แล้วได้คุยกันไหม
ไม่ได้คุยนิดเดียวก็เงียบไปเลย
เขาบอกว่าไงตอนนี้นิดเดียว
ไม่ก็ไม่ได้คุยอะไรที่ตรงช่วงที่โดนใช่ไหมตรงเที่ยงไม่ได้คุยอะไรแป๊บเดียว
แล้วเขาบอกมาถึงร้านหรือยังมาร้านหรือยัง
อ๋อผมมาส่งเองตอนเย็นนั้นผมมาส่ง
แล้วปกติก็พักอยู่กับพี่เหรอคะ
ครับผม
คุณผู้ชมครับขณะที่ผู้กำกับสภ.เขาชัยสนบอกว่าจากการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานแวดล้อมพยานบุคคลกล้องวงจรปิดเจ้าหน้าที่ออกหมายจับนายทวีอายุ63ปีและจับได้แล้วนะครับเมื่อ10โมงที่ผ่านมานี่ฮะ จับได้กลางทางเลยนะครับ ในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นพัทลุงนะหลบหนีมาที่ประจวบนะฮะ สาเหตุนะครับตั้งประเด็นไว้เรื่องชู้สาวเรื่องความหึงหวงเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทุ่มเทความรักเปเงินให้กับปูเป้แต่ปูเป้กลับตีตัวออกห่างและยิ่งมารู้ว่าปูเป้เนี่ยมีผัวแล้วก็เลยบันดาลโทสะชักปืนยิงถึง14นัดจนปูเป้เสียชีวิตครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ